อันนี้หมอกหรือควันเนี่ย ปักช่องแล้วปักช่องแล้วไปทีละหน่อยทีละหน่อย เพื่อนร่วมทางใหม่ รถอะไรก็ไปกันได้นะ นี่ น้องมาขอเกาะขบวนด้วยตรงโคราชเมื่อกี้ไปไปด้วยกันทะเบียนกรุงเทพเหมือนกันไม่รู้น้องจะไปไหน เอ็กแม็กนี่แรงอ่ะร้อยห้าสิบก็เอาเรื่องอ่ะ สบายสบายเลย โนนสูงแล้ว ครึ่งทางยังวันนี้ยังไม่ครึ่งทางเลยไปไม่ท้อไปต่อดูแดดดูแดด จะถึงอำเภอพลแล้วโอ้ยเติมตลอดโอ้ย
ปตทอำเภอพลพลพล เฮ้ยพี่ตาตำรวจ แล้วพี่จะตกใจทำไมอ่ะ
อ่อนแล้ว ขวาโล่งผมก็ไปขวาก่อนเลย
ก็บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ห้าเม็ดไม่เป็นไร
เกินห้าเมตร
ขอนแก่นแล้วจ้า โอ้ยร้อนแท้ เดี๋ยวเราจะเข้าเส้น เลี่ยงเมืองขอนแก่นเพื่อจะไป เอ่อตัดไปกาฬสินธุ์เลยเนาะไม่ต้องเข้ามหาสารคามไม่รู้ทางเหมือนกัน แต่จำได้รู้สึกมันมันจะมีเส้นถนนโค้งๆไปเดี๋ยวไปทางนั้นแล้วเดี๋ยวไปแวะกินข้าวแป๊บหนึ่ง ขอนแก่นอุดรเรายังไม่เลี้ยวอันนี้ยังไม่ไปจำได้ว่าต้องขึ้นวงแหวน นะไปกาฬสินธุ์ เดี๋ยวเพื่อนหายไปสองคัน กาฬสินธุ์ตรงนี้ ไปเชียงยืนไปเชียงยืน เดี๋ยวเราจะไปเข้ารูทสิบสอง ไม่ได้นะครับ บอกแล้วบอกขี่อย่าออก อ้าวกาฬสินธุ์นะจ้า ไปกินข้าวร้านนี้หน่อยนะโปงลางคาเฟ่ จอดเต็มพื้นที่ไปเลยไม่มีใครมาวันนี้วันธรรมดา
ยิ่งเธอทำเฉย
เข้าสู่ทางตรงยาวๆไม่มีไฟแดงร้อยกว่าโลแล้ว ถนนเส้นนี้ขับเพลินมากมากี่ทีก็ไม่เบื่อ แต่เขาว่าตอนนี้เพิ่มเติมคือหลุมเยอะมากรูทสิบสองกาฬสินธุ์มุกดาหาร ตรงเพลินๆเลยตรงนี้ เอาแล้วร้อยน่าจะประมาณร้อยสามสิบโลนะแต่ผมจะไม่เห็นวันก่อนขี่ไอ้มังกี้ร้อยยี่สิบห้ามา เพลินๆเลยแต่ตอนนั้นหลุมเริ่มเยอะแล้วนะตอนนี้ก็เลยต้องระวังนิดนึงนั่นไงโดนไปแล้วหนึ่งดอกเลยนะ ดูยากมากเลย แล้วเพื่อนอยู่ไหนหมดแต่เพื่อนอยู่ข้างหลัง เสียงมันเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยลมมันแรงมากเลย วันนี้ทำเวลาได้ไม่ดีเพราะว่าเรามากันแบบ ก็บอกแต่แรกเพื่อนบอกก็ไม่รีบก็ก็โอเคขี่เรื่อยๆจอดกินข้าวถ้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเพราะตอนนี้มันก็ น่าจะบ่ายสองแล้วมั้งยังไปไม่ถึงไหนเลย เหลืออีกประมาณร้อยเจ็ดสิบกิโลเราจะถึงที่หมายอำเภอนาแกซิตี้ นี่ดูในกระจกเห็นไหมเพื่อนมาเพียบ เห็น นี่เพื่อนร่วมทางเรา ลุงเอกลุงเอก อันนี้ลุงประยุทธ์เดี๋ยววันนี้จะเล่า story ของลุงประยุทธ์ให้ดู ใจสู้เท่านั้น นี่แล้วก็พี่โด่งกับพี่โตมาจากสุโขทัย แม่มันนิ่มสบายจังเลยนะที่เนี่ย ไปตรงยาวๆเดี๋ยวผมจะไปโผล่อีกทีไอ้ตรง ช่องเขาที่มันแยกๆออกจากกันขาวๆ โอ้จนง่วง อ่ามาแล้วมาแล้วถ่ายรูปเพื่อนหน่อย ตรงนี้ก็เรียกอะไรไม่รู้เราเอาเป็นว่าเราเรียกว่าตรงช่องเขาขาดของรูทสิบสองแล้วกันนะ แค่นี้แหละเส้นนี้
ไม่ไป
โอ้โหไม่แล้วลมมันแรงนะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมโดนลมพัดหรือว่าเราเราสับประงกวะ
ไม่รู้แต่รู้ว่าแดดมันร้อนแล้วไม่ตาลืมไม่ขึ้นแล้ว
คาดาเด
ทางตรงๆไม่ได้หรอกอะไร
ต ตทดงหลวง
ฟังยาวอ่ะใช่ฟังเสียงเครื่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อีกสิบแปดกิโลถึงเป้าหมายนาแก
จริงนะเพลินจริงเลย
ไอ้นาแกแล้วนะ อีกสิบแปดโลถึงนาแก วันนี้เออระเหยมากแวะกินข้าวไปเรื่อยเลยปกติถ้ามาจะถึงประมาณ สองโมงเย็นแต่เที่ยวนี้เล่นไปสี่โมงยังไม่ถึงไหนเลยอีกสิบแปดโล ดูเอาเองอากาศเป็นยังไง แรงเอาเรื่องดูท้องนายัง แดงไปหมดเลยเนี่ยดูดิ แดดเปรี้ยงๆท้องฟ้าเป็นไงโอ้โห แต่เมื่อกี้เส้นรูสิบสองนี่อย่างง่วงอ่ะ มาเดี๋ยวพาไปเที่ยวหมู่บ้านนาแก ถ้าใครเคยดูคลิปผมอ่ะ ผมก็จะเคยมาบ้านบ่อยๆบ้านนาแกนี่ไม่ใช่บ้านผมนะแต่เป็นบ้านเอ่อพี่ชายนอกไส้ก็เลยมาบ่อย คราวก่อนเรามาด้วยมังกี้ร้อยยี่สิบห้า บิดจนท้อ แต่เที่ยวนี้ถามว่าเอาฮาร์เลย์มาท้อไหม กูก็ท้อเหมือนเดิมแหละโคตรไกลเลย แต่ก็ไม่เข็ดมาใหม่ เที่ยวนี้เรามาร่วมงานแต่งงานเขาเดี๋ยวไปดูบ้านงานกัน ไม่ได้จัดอะไรใหญ่โต มันความสุขอยู่ที่ใจ เมื่อพี่แต่งงานเราก็มาไป เราถึงแล้วนะอำเภอนาแก กลับมาอีกแล้ว ปีที่แล้วมาสองรอบนี่วันแรกของปีนี้ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปน่าอยู่นะ เงียบดีเดี๋ยวไปหาที่พักก่อนวันนี้ที่พักเต็มหมดเลย นี่จองเป็นรีสอร์ทไว้คืนละน่าจะสี่ร้อยห้าสิบบาทนอนนอนไปก่อน มันใกล้บ้านงานใกล้บ้านงาน ชอบนะความรู้สึกเห็นบ้านเรียงไม้เงี้ย คลาสสิกดิ หมู่บ้านที่เนี่ยเขาจะติด เขาจะติดชื่อไว้ด้วยที่หน้าบ้านอ่ะ มีชื่อมีบ้านเลขที่มีหมู่ น่ารักดีเดี๋ยวเวลาส่งของมาง่ายๆนะ เดี๋ยวกำลังหลงหาที่พักก่อนเขาบอกเข้าจากปากทางห้ากิโล เดี๋ยวขออนุญาตเข้าที่พักอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยว เหมือนเดิม อ่า อ้าวเที่ยวชมเลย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 
บรรยากาศที่พัก
เฮ้ยถึงแล้วเว้ยออกคนแรกถึงคนสุดท้ายไอ้สัส
อันนี้คือเสื้อตัวเนี้ย
ทำไมฮะ
ไอ้เราก็มีความรู้เรื่องแบรนด์เนมหรอกนะแต่แม่งบอกว่าราคาหลายหมื่น
ไม่ถึงเฮียราคาสองพันห้า
นี่ชุด ชุดอะไรฮะนะอันนี้คือ
สองพันห้า บาลาเอออย่าอย่าชึง
ไม่ใช่ชุดโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะ
อย่าดึงไม่ใช่ไม่ใช่ พี่วีบอกอีกห้าทีถึงรอแป๊บ
ห้องละสี่ร้อยนอนในเมืองนอนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวนคร อะไรวะมุกดาหารมุกดาหารไม่นครพนม ไปบ้านงานกัน ยามเย็นนาแกครับแล้วรถจะดับไหมเนี่ย นาแกซิตี้ ถือเองไม่มีขาตั้งมันก็จะเอียงเอียงหน่อย เออพอพอตกเย็นแล้วก็ยังชั่วหน่อยโอ้โหมากลางวันขี่มาจะตายให้ได้หายใจไม่ออกเลย บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่นาแก อันนี้ข้างหน้าเราจะเป็นฝายทดน้ำ
อยากจะย้อน
เดี๋ยวเราจะจอดถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งนะที่ฝายทดน้ำของอำเภอนาแก
ภัยอยากกลับไปใช้ช่วงเวลาที่พอใจใจเพื่อผ่านวันแล้วลืมความฝันที่หล่นหาย หากฉันรู้สึกว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น
จะอาฝ่ายจะอาฝ่ายทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องวนออกไปทางเดิมใช่ป่ะ
นี่ไงว่าพี่เตตรงนี้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
แล้วเมื่อกี้อีกงานหนึ่งเหรอผมนึกว่างานนั้นอ่ะ
ขาวดำ
อ่ะเหรอ
เรามางานแต่งกับพี่
เดี๋ยวเราไปทางนี้เลย
ไอ้เมื่อกี้คืองานศพ
มาเดี๋ยวให้คนถ่ายให้ มีทุกสี
ให้คนถ่ายให้
มีทุกสี ยัน
เกลื่อนเกลื่อนแล้วสีขาวเริ่มแบบอะไรวะ
อ๋อเราจะต้องเอา ไอ้นี่สีน้ำเงิน
น้ำตา ไม่อยากมีลมหายใจ ใช้เวลา
บรรยากาศอำเภอนาแกตอนเช้า เราจะเห็นพระบิณฑบาตอยู่ นี่เราตื่นสายนะนี่ก็เจ็ดโมง นี่เราจะไปหากาแฟกินกันหน่อยฝั่งหน้า ผู้ใดสวนมาวะ ยังมีบ้านทรงคลาสสิกเหลืออยู่ น่ารักดี ก่อนที่ความเจริญจะเข้ามาถึงหมด น่าจะถ่ายเรื่องติดตัวเองก็มา ถ่ายรูป เขาบอกว่า คนถ่ายเนี่ยแม่งไม่มีรูปจริงๆ ถ่ายมาตลอดทางไม่มีรูปตัวเอง ขออนุญาตปิดหน้าตัวเองหน่อยนะ มาทั้งทริปไม่มีรูปตัวเองเลย ไปไปไปดูพิธีแห่เจ้าบ่าวกันดีกว่า ไลท์อินนาแก เราเนียนเป็นญาติเจ้าสาวเลยได้ไหม อันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกเชื้อภูไทยป่ะ ม่วนคักหลาย อาจารย์มาที่ไหนครับวันนี้
วันนี้รู้ครับนครพนม
วันนี้อาจารย์ลอยมานะ อาจารย์มีกี่เม็ด
เยอะครับ
เกินห้าจับนะอาจารย์
ฝากเพื่อนไว้ครับที่ตัวมีไม่เยอะที่เหลืออยู่กับเพื่อน
เราแบ่งกันไปคนละห้า
มาคนละห้า
เปล่าประตูรอนานแล้วจะบอก
เจ้าบ่าวไม่มีซองมารอแป๊บเดี๋ยว
ดูควันอ่ะ
พี่ครับ พี่ครับ ใส่ถุงมือทำไม ทำไมไม่ถอด
ไม่มีที่ไว้ไม่มีที่ไว้
คนเดียว
ยูทูบเบอร์
เออ
เออเต้นด้วยเออเออ
อันนั้นลูกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บเดี๋ยว เมื่อคืนเรามาคืนเราเลยยังไม่เห็นบรรยากาศ อันนี้คือที่ที่เราจะไปจอดรถเมื่อคืน
เมื่อคืนเกือบลงของร่องนี้เลย เฮ้ยเมื่อคืนมันดูไม่เห็นเลยนะมันมืดเลยนะ
มันมืด เอ้ย สวยอยู่ ดูวิว ดูวิว ข้างหลังก็น่าจะเป็นภูพานน้อยไหม บ้านงานบ้านงาน อันนี้แม่ครัว
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เอาฝากฝาก เออเอาตัวแทนนะฝาก อันนี้เวลาขับ chopper แล้วเอาไว้ด้านหลังเบาะอิงไปสบายสบายเลย
แน่ตั้งต้นรูทสิบสอง เดี๋ยวเราจะวิ่งยาวรูทสิบสองยาวไปจนถึง ขอนแก่นเลยกลับแล้ว
I can't breathe. My eyes are burning and I'm down on my knees. I finally see that I've been running from what was right in front of me. I can't feel, I'm just a memory of what I used
หนูอาการมันเป็นยังไงไหนบอกมาสิ โอ้โหแต่ละคน โอ้ตายแล้ว แย่แล้วแย่แล้ว